อาหารเที่ยงด้วยอีกทีก็
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล
ปีหน้า
ปีหน้า
นะคะ
พวกป้าน้อยก็จะมา อุ้ยพี่อนุวัฒน์แกได้กินอะไรบ้างนะ
กำลังมายังไม่ได้กินมั้ง
เย่เย่เย่พี่อนุวัฒน์มานี่หน่อย ขอกอดหน่อย
ขอกอดอ้าวพี่นวัดขอโดนขอกอด
โอ้
โอ้โห อยู่ดีๆ ขอกอดหน่อย
พี่นวัดพี่หมวยขอกอดหน่อยเร็ว
ขอกอดหน่อย
เร็วๆเร็วๆ
โอ
เห็นโอ้โหไม่
ขอกอดหน่อย
้ย
ได้กดโอ้ยกดไลค์ให้ตลอดได้กอดทุกคนแล้ว
เอ้ย โอ้เร็ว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 
เร็ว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 
มามายายมายาย
ยายสมอนยายสมอนออกมายายสมอนออก
ฮะ
ไป
มา
ออกมาออกมา
ออกมาทำไมอ่ะ
ฮัลโหลจะได้ช็อตเด็ด
หลบอย่าบังคอยกล้องคอยคอยลงมา
อย่าบัง
โอ้
เอาเอาเอา
ถอยลงไปสิ
ขอบคุณครับ
ขอ
โอ้
ขอบคุณครับ
ไป
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
เอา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 เดี๋ยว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 กอดนานๆ
โอ้ยกว่าจะได้กอด โอ้ย หลายคนให้กอด
กอดนานๆเด้อ
เออ ขอกอดหน่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่ต้องหอม ไม่ต้องหอม
เสือมาทางนี้ดิจะได้
มามาไปกินข้าวมา
ตลกตลก
กว่ากว่าจะได้
เอาเลยครับ
อ่ะ
กอด โอ้ยไม่ใช่ง่ายๆเด้อเจ้า
อืม
กอดใหม่เสือยังไม่ได้
เดี๋ยวจะออกไปแล้วอิ่มแล้วเจ้าว่ามา
อะไร
เสือยังไม่ได้
นั่ง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปธุระอยู่
ช็อตเด็ด
พี่อนุวัฒน์
โอ้มันจะไปช็อต
ครับ
เสือมันบอกว่ามันยังไม่ได้มันจะให้กอดอีกรอบหนึ่ง
นั่นยังไม่ได้มาทีหลังหันมา
ยายถอย
ยาย
ย้ายรอยเออก็ไล่ย้ายคำใสหนีเลย
ยายโน้นเอาขาขึ้น ยายเหยียดไปทางโน้น
อะไรแล้วเขาจะกอดใหม่
จะกอดใคร
เขาจะกอดอื้อหือ
เพราะยายเอาขาขึ้นทางโน้นเอาขาขึ้นไปก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จะจะกอดพี่อนุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวก็ไล่หนีแล้ว
วัฒน์นี่แหละ
เออ
เนี่ย
เอาเอากอดไง
เออมาเออ
กอดรอบสอง
กอด
กอดใหม่
นะคะ
เสือนี่แหละ
ครับ
อ่าเสือไม่ได้เออ
โอเค
ทำเพื่อเสือ
โอ
เออ
อื้อหื
้
อ
สัตว์เด็ดแท้
เอ
อื้อห
อื
อขอกอด
เออ
โอ้โห
หน่อย
เป็นกอดที่อบอุ่น
เออขอบคุณครับ
ครับคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
อบอุ่นจนเหงื่อแตกหมดเลยเนี่ย
เออ
อ่า
ตื่นเต้น
ร้อนเลยเหรอครับ
ร้อนพี่ร้อนมากเลย
เออร้อน ธรรมดาเมื่อวานมันไม่ร้อนนะวันนี้มันร้อน
ตัวเขาตุ้ยนุยอยู่แล้ว
ร้อนนะมันนี้ร้อน
อืมเป็นไง
ร้อนมันร้อนอยู่นี่แหละ
อบอบอุ่นไหม
ได้ยินไหม
อบอุ่นครับ
อบอุ่นเนาะ
โอ้ย
ตัวเขาตุ้ยนุยอยู่แล้วมันก็อบอุ่นแหละ
หนูจะกลับวัน หนูจะกลับกรุงเทพวันที่ที่สี่แล้วหนูก็ขึ้นเครื่องไป阿拉สกาเลยวันที่หก
โอ้โห
แล้วก็มาอีกกับปีหน้า
ทำไมทำไมไม่ขาดนะครับ มากลับมาที่สิบเอ็ดสิบสองไปเลย
เออบางงานเนอะ
หนูซื้อตั๋วแล้วหนูก็เลย มันเปลี่ยนแล้วมันมากเรื่องได้บัดนี้
อืม อ
งง เอือ
ม
เออเพราะว่ามันมันเสียดายเนาะมันมันกระเทินเนาะ
แล้วคือ ไม่ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วหนูก็มิสแบบนี้แหละ
ครับ
แล้วปีที่แล้วหนูกลับวันที่เก้า
เออนั่น
อืมนั่นน่ะ โอ้นี่กลับไปไหน
ปีนี้ก็กลับ
เออ
พี่หมวย
ก่อน แล้วคือมันมากเรื่องบ้านหนูน่ะ มันหิมะตกหนัก
อ๋อ
ไปบางครั้งหนูต้องไปติดอยู่ที่ที่วัดที่ที่บ้านพักที่ที่阿拉สกาน่ะ เป็นอาทิตย์หิมะตกหนัก
ครับ
เครื่องแท็กซี่ บ้านหนูจะนั่งเครื่องบินแท็กซี่เข้าบ้าน
ครับ
มันมากเรื่องมันหลายต่อ
ต้องพูดให้เข้าใจนะยายสมอนจะไม่เข้าใจ
อืม
นั่งเครื่องบินแท็กซี่นึกว่าขี่แท็กซี่
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ มันมีเครื่องบินแท็กซี่ มีเรือแท็กซี่ที่นู่นอ่ะ เครื่องบินแท็กซี่นั่งได้แปดคน
ครับ
แปดคนอืม
อ๋อใช้เช็ดหน้าเหรอครับ
ก็
เช็ดหน้าปีกบนนะครับ
หนอมันเป็นของ
วันละแปดคน
อ๋อนี่นี่กลับได้ไหมครับ
ไม่ค่ะมาอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนี่ไม่กลับ อ๋ออยู่นี่นะอ๋อ
อ่า ปีที่แล้วมากี่วัน ปีนี้มากี่วันนะครับ
ปีที่แล้วห้าอาทิตย์ ปีนี้สี่อาทิตย์
อืม ไม่เพิ่มเป็น
อ๋อ
หนึ่งเดือน
ห้าอาทิตย์อ่ะ
ก็ เฮียนาทีเฮียนาทีเฮียนาทีอยู่จ่ายมาห้าหมื่นโอเคค่าเปลี่ยนตั๋ว
มันจะพอดีเลยเนาะถ้าเพิ่มเป็นห้านิดนะ โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ถูกสักสักสามแสนครับปู่
เนี่ยครับอ่ะ
สามตัวตรงก่อน
เที่ยวหน้าต้องมาให้ตรงวันปู่
อ่
วันไหน
ฉลอง
า
เลขออก
I รู้อยู่แต่ว่า
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
มันไม่ตรง
เฮียแต่ไม่แน่คุณเดวิดเขาจะมาด้วย อาจจะได้อยู่นานหน่อยเพราะว่า
เจ้าโดนเที่ยวนี้ก็โดนหนักแล้ว
ยังยังบอกแหละหิมะมันเยอะเรา
ครับ
หนักป่ะ
ไปยากมายาก
เออเพราะว่าเจ้านะมันฝากไว้เยอะแล้ว
แล้วจะไปไหนอะพี่
อืม
บอกว่า
ผมจะไปวานอนครับ พอดีเตรียมงานนะครับ พอดีขอกำลังนิดนึงเอา
อืม
นี่กำลังเยอะ
งานก่อน
อืม
กำลังนี้ไม่มีประโยชน์
กำลังอันนี้ไม่มีประโยชน์
กำลังตัวใหญ่เฉยๆ
กำลังไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
ก็เห็นตัวใหญ่นั่นกำลังเยอะ
ไม่มีประโยชน์
อันนี้ใหญ่เฉยๆไม่ถูกทหาร
ได้คณาพังก็เฉย
อันนี้ใหญ่ซื่อๆบ่ถูกทหาร
ก็เลยเออก็พอดีหนังสือเอกสารขออนุญาตเรื่องใช้เสียงมันออกวันนี้ ก็เลยเอาแล้วเลยไปเลย
อ๋อ
แล้วก็จะขอเรื่องรถห้องน้ำด้วย
อืม อืม อ๋
อ๋อนี่นะ
แฟน
อ
ครับเนี่ย
แฟนหมวยน่ะ คุณเดวิดน่ะเขาดู
ที่วัดประกาศข่าวดี
I ก็ดู
ครับ
และเขาฝากบอก <coughs> I ก็บอกเขาว่าเขาชื่อนาที
ครับ
แล้วแกบอกว่า ตลอดเลยเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า always นาทีอ่า talking and driving แกจะพูดไลฟ์อยู่ในโทรศัพท์เอออยู่ในรถ แล้วเขาก็เป็นห่วงว่านาทีน่ะ
รถไปด้วย
always talking and driving tell him please don't do it someday he gonna get wrecked
กลัวเกิดกลัวเกิดอุบัติเหตุ
เขา
กลัวเพราะว่า
ขับรถไม่อยากให้ไลฟ์เลย
ดูดิคุณเดวิดเป็นห่วง
ขับรถด้วย
ไม่อยากให้ขับรถ ไม่อยากให้ขับรถแล้วแล้วเล่นโทรศัพท์ไลฟ์สดอืม
แล้วพูดไปด้วย เสีย
ขอบคุณขอบคุณท่านในวิดีมากครับขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณลุง
ไปเรียกเขาทานเยอะเลย จะเรียกเขาลุงเดวิดกัน
เออ
พี่เดวิด
พี่เดวิด
เออ
เออเออเออโอ้
เออขอบคุณพี่เดวิดนะที่เป็นห่วงครับขอบคุณมากๆครับ
เออ อายุเขาเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้โหเรียกพี่เลยแหละ
เจ็ดสิบกว่า
อืม
อะไรอย่างพี่
พอพอ
จริงๆ
พี่
พอพอกับป้าหน่วยเนาะป้าหน่วยเจ็ดสิบกว่าแล้วต้องเรียก
อนุเจดิฟายอย่างนั้นอยู่เลย
นี่อันนี้ อันนี้หกสิบกว่าเป็นยายแล้วอ่ะ
แกสวยป้าหน่วย
เออ
คนเมืองนอกเขาไม่นั่น
เออ
เขายังเรียกว่าหนูอยู่
เออ
บอกว่าหนู
เออ
ลุงกินข้าวให้ปลาแม่
ไม่ใช่ อันนี้เขาแก่ แก่ไม่ใช่แก่ธรรมดา
มากินข้าวน้ำกันอย่าน้ำเดียว
ไม่ใช่แก่ธรรมดาแก่
กินข้าวน้ำเดียวก็จะกลับแล้วเด้อ
แก่
เอออย่าน้ำเดียว
เออ
พี่เดี๋ยวเราเอากันไอเอ่อลาเต้เย็นไปคนละแก้วเนาะเปรี้ยวเอาเปรี้ยวไปไหน
นู่นน่ะ เปรี้ยว
นิ้วนิ้วเอ้ยไม่ใช่นิ้วไอเอ่อ
นี่สิครับ
แน่น
เอ่อแนนไปทำลาเต้เย็นมาสองที่จักบาท โอเค
โอเคสิครับนะนี้ก็นะครับพี่วัดก็ยังเป็นสารงานที่อ่าอำเภอ
สองที่หนึ่งร้อย อำเภอเอ่อ
เทศบาล
ที่ที่เทศบาลแล้วก็ไปที่สพ
เทศบาล อสปอ
เดี๋ยวเย็น
วานอนนิวาส
นะสิครับ
เราจะไปเราจะไปต่อ
นะสิครับนะ
อะไรอีกนะที่ผาแดน
ให้เรียบร้อย
พระแดน
เพราะเพราะ
ผาแดน
โอ้จะไปพาแดนต่อ
เพราะจะไปเพิ่มวันที่
ค่ะ
ไปอินเดีย
เราจะไป
อีกใบ
ไหนดี
ไปไปที่นาพี่ชัยก่อน
หนึ่งเพื่อจะมาฉายหนัง
เสร็จ
อืม
วันที่ห้าถึงวันที่สิบสาม
แล้วก็ไปผาแดนแล้วก็กลับ
ห้าหนึ่งที่สาม
ฉายหนังครับ
โอ้อิ่ม
ภายหลัง
กระติบข้าวกินไม่หมดเนาะ
มีหนังดูนะครับใครดูแล้วใครจะมาดูหนัง
ไม่ไหว
วันละสองเรื่อง
อ่า
กล่องข้าว
เอาเสื้อไว้นะเสื้อมาด้วยนะครับ
เอาเสื่อมาด้วยนะครับ เพราะว่างั้นมี
อืม
นี่ข้าวปุ้นยังมีอยู่เลย
เก้าอี้พับมาด้วยนะครับ
แมน
ปูเสื่อนอนเลยก็ได้
แล้วไอ้ไอ้
เออ
ยาย
ลูก
นี่นะ
ปูเสือนอนเลย
ชิ้นน่ะ
เออครับ
นอนดู
วันละสองเรื่องโอเค
ปลานี่นะกินให้มันหมดแน่
อืม
no อิ่มแล้วพี่อนุวัฒน์ไม่กินกับพวกหนูเลย
ครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับ ครับเอาเลยครับ
โอเค
ไม่เป็นไรครับผมเพิ่งกินมา
โชคดีนะพี่
พอดีไปเซเว่นมาก็เลยกินข้าวเซเว่น
ก็อุดมสมบูรณ์ไปแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้เจอคน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อ้าวพอดีลำก็ยังระบุไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่กำหนดเรื่อง
อืม
ก็เอาโทรศัพท์โน่
คำที่แก้บนมาเขายังไม่ตอบ มีลำ
วงนี้เป็นยังไงคะ
เป็นคนครับ
อร่อยไหมคะ
เป็นคนครับ
อ๋อเป็นคนเหรอคะ อร่อยไหมคะ
ครับเอาว่าใครก็ไม่ดีดปากอยู่ครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ยายสมอน
อะไร ไม่เอาค่ะ อันนี้พี่อาคมนี่ อันนี้เขาเอิ้นพี่อาคมนี่เนี่ย
เขาเอินแจวครับ
แก้วขม
อืมจะกินกับปลา
เนี่ยที่เขากินกับอันนี้เขาให้เทใส่ใครอยากเทใส่ก็เทใช่ค่ะ
นี่เหรอ อ๋อ
ถ้าใครไม่อยากเทก็กินแบบนี้ ถ้าใครอยากขมก็เทลงไป
แจวคม
เจ้าไม่ได้กินแบบนี้เจ้าก็เลยบ่ฮู้
นุ
แจวคม
แม่เฮ็ดหยัง
ครับ
เพิ่นไปรับเพิ่นเพิ่นไปรับปูผ่อง
แม่สาเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้เป็นอะไรปู่เพิ่นเป็นอะไร
ออกมือนี่วะ
อ้ออ้อมื้อนี้ล่ะจ้ะ
ปูผ่องออกวันนี้
เพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันบอก
จ้า
นั่นล่ะคนฉีดยาโควิดอาจจะเป็น
อืม
มา
อือหือ
อ๋อ
ให้เพิ่นกินสมุนไพรล้างพิษออกจากร่างกายเด้อ
โอ้ยอย่าเว่าเด้อข่อยฉีดตั้งสามเข็มพุ่นข่อยก็ย่านอยู่เด้อ
เพราะว่าคนคนฉีดโควิดเนี่ยมันจะเป็น
อืม
มันจะมาเป็นตอนหลังใช่ไหม
ใช่ มัน มัน ไอไอสารเคมีอยู่ในนั่นอ่ะ มันจะซึม
ในตัวเราใช่ไหม
อ๋อ
มันจะเป็น heart attack คือเขารู้เลยคือฝรั่งเขาอันออกมาแล้ว
ระวังเด้อขีดเจ้าเด้อ
ข่อยฉีดสามเทือเทือสี่ข่อยบ่ไป
จะเป็น heart attack จะเป็น กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ข่อยย่าน
แล้วก็จะเป็นอืม
ต้องอายุประมาณเท่าไหร่
ฮะ
อายุเท่าไหร่ที่ส่วนมีความเสี่ยง
เอ่อ อายุนะไม่อย่างน้อยสองสามปีที่หลังจากฉีด
ไม่พูดหกสิบเจ็ดสิบอย่างนี้มีมีส่วนเกี่ยวข้อง
เนี่ยเพราะว่าร่างกายอ่อนแอ
อ๋อ
ยาแมลง
เดี๋ยวเดือนหน้า
แต่พวก I ไม่ฉีด I ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออเดือนหน้าก็มีคนแถวนี้เป็นแน่นอนเลยเนาะ
ของย่าก็สามเข็มไปสี่
ยายฉีดไปสั่ง
กินล้างจืดกินอะไรพวกนี้พอมันจะล้าง
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
โอ้ยยังพอทันอยู่ถ้างั้นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปซื้อล้างจืดมากินก่อนโนะ
บอกขอเห็นหยัง
บอกยาย ยายจะไปซื้อมากินไม่ได้บอกนุ
รางจืด
อือหือ
เคยเห็นที่ไหนเนาะวันนั้น
มันเป็นสมุนไพร
อืม
มันเป็นแคปซูล
กินรางพิษ
มันจะออกขมๆนิดนึง
แต่ถ้ารางรถไฟไปอุดรนะไม่ก็หนองคาย
ไม่ต้องบ้านยายก็มีค่ะ สีขอรภูมิก็มี
ก็บอกเจ้ามองมันใกล้เจ้าเจ้าอยากแล่นเมืองสุรินทร์ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
บ่โอ้ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยจ้ะ
ไอ้มีนเอาน้ำมาให้หน่อย
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาน้ำให้หนูหน่อยขวดหนึ่งแล้วแลกกับขนมห่อหนึ่ง.